เชื่อว่าหลาย ๆ คนนะคะก็รู้จักน้ำมันมะพร้าวสกัดเย็นกันพอสมควรนะคะ บางคนก็ทานอยู่ และบางคนก็ยังไม่เคยลองทาน หลายคนเนี่ยคิดว่าน้ำมันมะพร้าวนะคะ ช่วยแค่บำรุงผิวพรรณนะคะ ไม่ใช่แค่นั้นค่ะ จะช่วยบำรุงเล็บ บำรุงผม และก็บำรุงผิวได้อีกด้วยค่ะ และเมื่อทานเป็นประจำนะคะ จะช่วยให้ผิวพรรณสดใส เล็บผมกระดูกแข็งแรง และมีสุขภาพดีขึ้นค่ะ และน้ำมันมะพร้าวสกัดเย็นที่โรสเลือกทานนะคะ ต้อง S-Secret ตัวนี้แหละค่ะ
น้ำมันมะพร้าวสกัดเย็นโคโคสมายตรา S-Secret ตัวนี้นะคะมาในรูปแบบของ softgel นะคะ ปริมาณ 1,000 มิลลิกรัมต่อ 1 เม็ด ทานง่ายลื่นคอไม่มีกลิ่นเหม็นค่ะ บรรจุ 30 เม็ดนะคะใน 1 กระปุก คุณประโยชน์ของน้ำมันมะพร้าวนะคะ จะช่วยกระตุ้นการเผาผลาญไขมัน ช่วยกระตุ้นการทำงานของสมอง ช่วยให้กระดูกแข็งแรง และช่วยดูแลเส้นผมให้นุ่มเงางามค่ะ และยังช่วยเสริมภูมิคุ้มกันนะคะ แล้วก็ทำให้ผิวพรรณเปล่งปลั่งสดใส ช่วยปรับสมดุลฮอร์โมนสำหรับเพศชายและเพศหญิง และยังช่วยขับของเสียในร่างกายอีกด้วยค่ะ
วิธีรับประทานนะคะ รับประทานวันละ 1 แคปซูลต่อวันค่ะ แนะนำให้ทานเป็นประจำทุกวันนะคะ และในส่วนโปรโมชั่นนะคะ ซื้อ 1 กระปุกนะคะ ราคา 390 บาทค่ะ แต่ถ้า 2 กระปุก 780 บาท แถมส่งฟรีให้เลยค่ะ หรือซื้อ 3 กระปุกนะคะ แถมไปเลย 1 กระปุกเป็น 4 กระปุกค่ะ ราคา 1,170 บาทเท่านั้น และยังส่งฟรีให้ด้วยค่ะสำหรับใครนะคะที่อยากมีผิวสวยสุขภาพดีนะคะ เห็นผลจริงและปลอดภัยแนะนำ S-Secret น้ำมันมะพร้าวสกัดเย็นกระปุกนี้แหละค่ะ ตอนนี้โปรโมชั่นดีมากๆเลยค่ะ ลองไปหาซื้อทานกันดูนะคะ